สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามารับชมช่องของโหน่ง Onsound ครับ มื้อนี้มาอีกแล้วครับ มากับ บรรยากาศการติดตั้งเวทีขนาด หก เมตรครับ หน้ากว้าง หก เมตร ลึก สอง เมตร สี่สิบสี่ เซนครับ ตามไม้อัด หนึ่งแผ่นครับ มาลงเวทีงานแต่งไว้ครับ งานจริงๆก็เป็นงานวันที่ สี่ มีนาคมครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็เอาเวทีเข้ามาตั้งไว้ก่อน ก็ช่วงทำงานก็บ่ได้ถ่ายไว้ครับ ก็เลยมาถ่ายหลังจากที่ติดตั้ง เสร็จไปแล้ว นั่งร้านแขวนลำโพงก็ติดตั้งไปแล้วครับ แผงหลังสามห้องครับ อีกชุดหนึ่งกำลัง ประกอบครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็คงสิเป็น ในส่วนของลำโพงครับ ก็สิได้เอาลงมาติดตั้งไว้ เพราะว่าทีมงานเรามัน มีน้องๆไปเรียนหนังสือนำ ผมก็ต้องทำงานครับ เลิกงานจังสิได้เอาลงมาครับมื้ออื่น มื้อลง เบสข้างละหกใบครับ เบส บี วี สิบแปด นิ้ว ข้างละหกใบ กลางแรมแขวนข้างละห้าใบครับ เป็นหกคูณห้าครับ มื้ออื่นก็มีนักร้อง ผู้ชายสองคนครับ ผู้หญิงสองคน มารวม เออ มื้ออื่นบ่แม่นไหม เป็นวันที่สี่ครับ แลงวันที่สี่ เป็นงานมงคลสมรสครับ
ขอโทษบ่มีเด้
เป็นลานกว้างครับ อันนี้ก็เป็นบ้านของเจ้าภาพครับ พื้นที่โต๊ะจีนเจ็ดสิบโต๊ะครับ มื้ออื่น แต่พื้นที่ตรงนี้ก็คงสิบ่พอ บ่พอแต่ว่าก็สิได้ ขยับขยายอาจสิเข้าไปในบริเวณบ้านเจ้าภาพเพิ่นนำ ที่จริงคุยกันไว้นะหกสิบโต๊ะครับ เวทีพร้อมนั่งร้านพร้อมแผงหลังครับ กระบะคันเดียวหมดครับ ขนมา แต่ว่า ตู้ลำโพง มื้ออื่นเบสสิบสองใบ กลางแหลมสิบใบ ก็คงสิประมาณ ตีไว้ประมาณสามเที่ยวครับ สิขนให้หมดประมาณสามเที่ยว จังมาติดตามมื้ออื่นครับ อาจจะได้ลองเสียงเลยก็ได้มื้ออื่น อันนี้เป็นนั่งร้านสองชั้นครึ่งนะครับ เป็นนั่งร้านขนาดเมตรหนึ่ง เป็นฐานนะครับ แล้วก็เป็นนั่งร้านมาตรฐาน น่าสิเมตรแปดสิบบ่นั่งร้านประมาณนั้นครับ เป็นต่อกันขึ้นอีกสองชั้นครับก็สิพอดีลงตัวครับ งานงานเป็นงานที่แบบโต๊ะหกสิบโต๊ะเจ็ดสิบโต๊ะนี่ก็คุมบริเวณก็ประมาณนี้ครับ เพราะว่าพื้นที่เพิ่นก็บ่ได้กว้างมากมายหยังหลาย ฝากทีมงานโหน่งออดิโอ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนำนะครับ มีงานผลงานดีๆก็สิมาลงสู่กันฟัง สู่กันเบิ่งนครพนมยังอากาศยังเย็นอยู่นะครับ ตกตกแลงมานี่อากาศค่อนข้างสิหนาวเลยล่ะ อีกชั้นหนึ่งก็เสร็จแล้วครับนั่งร้าน เดี๋ยวมื้ออื่นก็ตอนแลงๆเลิกงานก็เอาตู้เข้ามา เรายังใช้ระบบอนาล็อกอยู่ครับ มื้ออื่นนี่จักสิว่ากันจั่งใดสิ mix กันตรงใด มันจั่งสินั่ง mix ได้หน้าเวที เพราะว่าถ้าเป็นดิจิตอลมันก็ยังดีได้นะครับ ถือ iPad ย่าง control เสียงไมค์เสียงดนตรีได้ แต่นี่เราใช้ mix อนาล็อกครับ จุดวางก็โต๊ะจีนก็เจ็ดสิบโต๊ะก็จักสิไปวางมุมใดก็สิหลายเบิ่งพื้นที่ครับ สายมัลติคอก็บ่มีครับ
ใส่ที่ผ่านหน้านะใส่ผ่านหน้าน้อยคือคือจะจวด
เรียบร้อยครับ เวทีเสร็จสมบูรณ์ เวทีหกเมตรครับนั่งร้านสามห้องเอ่อชุดนั่งร้านแขวนลำโพงก็เรียบร้อยทั้งสองฝั่งครับก็คงสิได้กลับพาลูกน้องกลับก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวมาติดตามกันต่ออีกคลิปหนึ่งครับว่า เอาเครื่องมาลงแล้วครับมื้ออื่นเอาตู้เอา power amp มาแล้วครับมื้ออื่น เดี๋ยวติดตามกันครับมื้ออื่นสำหรับคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของโหน่งออนซาวครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับ อยากให้ไปถึงพัน sub เร็วๆครับ ตอนนี้ก็เจ็ดร้อยกว่าแล้วแหละใกล้สิถึงแล้วแหละ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ